สวัสดีครับมื้อนี้ มีโอกาสได้มานั่งเล่นกีตาร์อยู่ข้างป่าครับโรงเรียนน้อยแห่งหนึ่งครับเบิดโรงเรียนมียี่สิบสี่คน บรรยากาศน่าเล่นนั่งเล่นกีตาร์ครับก็เลยอัดคลิป ให้ฟังกันเบิ่งครับ อ้อมแขนที่เจ้าเคยซบก่อนนี้ แผ่นหลังที่เจ้าเคยขี่ก่อนนั้น ผ้าห่มผืนหนาที่เคยแย่งกัน ลบมัน ออกไป จากใจน้องสาว มอไซค์คันเก่าที่เจ้าเคยซ้อน ตักนอนที่เจ้าเคยหนุนเบิ่งฟ้า สองแก้มที่เจ้าเคยหอมก่อนหน้า อยากบอก น้องว่า ลืมมันเถาะ เพราะอ้ายมีเมียแล้ว ขอโทษแก้วตา อีหลี เฮ็ดบุญกันมา ส่ำนี้ บ่อยาก ตั๋วน้องอีกแล้ว ว่าอ้ายโสด บ่มีเมีย สองขาที่เคยติดตามเป็นเงา สองเท้าที่มันเคยก้าวข้างเธอ ลบทิ่มจากซิมหัวใจของเธอ ลบซา อย่าพ้อกันอีก เบอร์อ้ายที่อยู่ในซิมของเธอ ลบซา อย่าโทรมา อีก